สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ ในการลอกทองนะครับ ก็มาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆก่อนนะครับผม ว่าเราใช้น้ำยาอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นการต้มนะครับ โดยใช้กรดไนตริกนะครับ ในการต้ม อันนี้จะเป็นขาสล็อตของแรมนะครับ ก็จะมีส่วนผสมกรดไนตริกหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำสามส่วนนะครับผม ก็ให้มันท่วมพอท่วมกับ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เอาน้ำพอท่วมกับ ตัว วัสดุของเรานะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมมา ไม่ต้องเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ส่วนไนตริกเราก็ใช้หนึ่งส่วน ก็ประมาณสักฝาหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผม ตัวนี้ ต้องใส่นั่นด้วยนะครับผม ใส่ผ้า กันด้วยนะครับ อันตรายมากกลิ่นแรงครับผม ก็จะใส่สักประมาณฝาหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ อย่าใส่กรดก่อนนะครับผม อ่า ให้เราให้เราใส่น้ำก่อน แล้วก็ใส่กรดที่หลังนะครับ จากนั้นเราก็ คนแล้วก็นำไปต้มนะครับ หรือจะเขย่าก็ได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวก็จะมาทำการต้มดูนะครับ อันนี้เราก็ นำมาต้มนะครับ ใส่ในบิ๊กเกอร์นะครับ บิ๊กเกอร์ต้องมีอะไรรองนะครับผม อันนี้ผมใช้หม้อหุงข้าวที่มันเสียแล้วนะครับ เป็นการทดสอบ ตัวนี้นะครับผม ก็รอให้แบบ อุณหภูมิในที่นะครับ โดยใช้ความร้อนนะครับผม ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ผม ก็รอให้มันเดือดสักพักหนึ่งเพื่อ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผม นี่เราก็เริ่มเห็นทองที่เรานะครับผมต้มนะครับ เริ่มร่อนออกมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเรื่องกรดนะครับ อันตรายนะครับ นี่ก็มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ ในการต้มนะครับผม